ผมชื่อโมเดล วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวผม ให้ทุกๆคนได้ฟัง ผมมีเพื่อนสนิทอยู่หนึ่งคน เธอชื่อว่าคิมล็อก คิมทาผิว คิมมี่ ถูกแล้ว คิมมี่เป็นคนน่ารัก ร่าเริง อยู่ด้วยแล้วมีความสุข สนิทกันมาก ตัวแทบจะติดกันเลยก็ว่าได้ ใกล้จะสอบแล้ว พักเที่ยงเราไปอ่านหนังสือกันนะ
ได้สิ
<laughs> ยิ้มไว้คิดไว้
พวกนายจะทำอะไรเนี่ย พวกนายไปซะเถอะ อย่ามายุ่งกับพวกเราเลย
ได้สั่งสอนให้มันดูดิ ได้ ได้ถ้าไม่อยากเจ็บตัวดูนี่นะ ถ้าแกไม่อยากมีสภาพแบบนี้แกควรอยู่เฉยๆ
หยุดนะ
ไอ้ไม่จัดการมัน ไม่จัดการมัน เฮ้ย ต้องลงมือเองซะแล้ว
ข้าไม่อยากโดนกระทืบอีก ให้รีบไปซะ
อย่าอยู่ทำไมล่ะ อยู่ไปก็โดนกระทืบไปสิไปสิพวกเรา
ขอบคุณนะที่ช่วยพวกเราเอาไว้
ไม่เป็นไรหรอก
โมเดลไปที่อื่นก่อน เราจะนั่งกับไอคิว
แม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน แต่ลึกๆแล้ว ความรู้สึกของผม มันไม่ใช่แบบนั้นเลย เพราะผมแอบรักคิมมี่อยู่ แต่ไม่กล้าบอกเธอ เพราะกลัวเธอไม่รัก และอาจจะเสียความเป็นเพื่อนไป